คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกันกับเกม Mahjong ways สองนะครับ ก็อยู่กันกับ จี ทู Go นะอ่ะวันนี้มีงบมาที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็จะลอง bet ไปที่ สองร้อย นะ แล้วก็กดเทอร์โบไปเลยนะครับ ช่วงนี้เจ้าเกมนี้จะมีการที่จะแจกอะไรง่ายๆไหมเดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันนะคะ เพราะว่าไปลองเล่นพวกกัปตันบ o ลตี้หรืออะไรมาอย่างเงี้ยนะ ก็คือว่าโบนัสมันแตกง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะสองร้อยยังเงียบเหงา ผมว่าจะลองปรับ bet ให้มันเพิ่มมากขึ้นดูนะครับเพื่อนๆ ลองเอา bet แพงๆเลยไหมอืมเอาเป็นที่ bet ห้าร้อยไปเลยนะครับ มา มาดูกันซิ คือเรา bet แพงเนี่ย มันเวลามันเปิดไปเจออะไรเนี่ยมันก็จะได้เงินเยอะนะครับ เนี่ยอย่างเช่นนะเนี่ยเปิดมาก็ได้เจ็ดร้อยห้าสิบก็คือมันก็จะได้เงินเยอะกว่าที่เราเล่น bet น้อยๆนะครับ อยู่บ้านว่างๆเหงาๆก็ลองเข้ามาเล่นเกมกันได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าจะได้หรือว่าเสียเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยนะ เพราะว่าบางคนอะเล่นตามสูตรที่เขาบอกมาทุกอย่างหรืออะไรทุกอย่างก็ยังเสีย มันก็แล้วแต่ดวงนะครับจะเอา bet แพงอีกดีไหมเนี่ยปรับให้เป็นสองร้อยดีกว่านะครับ เอ้ย หรือว่าไม่ได้เงินน้อยว่ะ เอาเป็น bet ห้าร้อยเหมือนเดิมดีกว่านะครับเพื่อนๆ มาไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้โหมี bet ห้าร้อยนั่นเนี่ยอืมนี่ครับคูณหนึ่งนะได้มาหกร้อยบาท เออ แค่นั้นเนี่ย แล้วก็แค่นั้นนะ ใครที่อยากจะลองเล่นก็ add Line เข้าไปเล่นกันได้ที่ แอท จี ทู โก เลยนะครับ มา เรามาดูกันซิว่าวันนี้จะขาดทุนหรือเปล่า เออ สวย ได้มาห้าร้อยแล้วก็เพิ่มเป็นคูณสามแล้ว โอ้โห สุดยอดครับ สองพันเจ็ดร้อยเนี่ย คือดอกเมื่อกี้นะ ได้กำไรแล้วก็ได้ทุนคืนเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด ไหนลอง bet สองร้อยสักสองตาดิ เออ ไม่มาอ่ะห้าร้อยเหมือนเดิมดีกว่า มา เรามาลองเสี่ยงกันดูนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีกำไร โอ้โห สุดยอด หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ้โห เพื่อนๆ ได้กำไรมา สามพัน แล้วนะครับ ก็คือแบบแค่มาลองเล่นแก้ว่างให้เพื่อนๆดูนะ คือแบบปั่นไปเรื่อยเดี๋ยวกลัวแม่งจะเสียนะครับ อ่ะ ยังไงใครอยากลองเล่นก็ add Line เข้าไปได้ที่ แอท จี ทู โก เลยนะครับ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ